สวัสดีครับ วันนี้ทางบริษัท SCMA นะครับ หรือว่า เอส ซี เอ็มอลีอันซ์ นะครับ จะมานำเสนอสินค้านะครับ เกี่ยวกับตัวเครื่องวัดความหนาสารเคลือบผิวนะครับ หรือ Coating Thickness Gauge นะครับ เป็นของแบรนด์ KEPLER Instrument นะครับผมนะครับ รุ่นนะครับ เค ซี สองเจ็ดศูนย์ นะครับ ซีรีส์นี้จะเป็นซีรีส์ของตระกูลที่เขียนว่า เอ็น หนึ่ง นะครับ เอ็น หนึ่ง หมายความว่าตัวโป๊บเนี่ยจะเป็น วัดความหนาของสารเคลือบผิวนะครับ บนโลหะที่แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับผม อ่าซึ่งอุปกรณ์ของตัวเครื่องนะครับ จะประกอบไปด้วยนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ที่มีปรินเตอร์ในตัวนะครับผม ส่วนต่อมาก็เป็นโป๊บวัดนะครับ ความหนาสารเคลือบนะครับ บนโลหะที่แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับผม หรือว่าหัว เอ็น หนึ่ง นะครับผม ต่อมาจะเป็นใบ cert นะครับ บวกใบ packing list นะครับ คู่มือสินค้านะครับผม ส่วนต่อมาส่วนของตัว charger นะครับ กับเป็นระบบ ยู เอส บี เข้าตัวขอบตัวเครื่องนะครับผม จากนั้นตัวเครื่องจะมีในส่วนของชุด calibrate มาให้นะครับ ว่าตัวเครื่องยังมีความแม่นยำอยู่หรือเปล่านะครับ ส่วนที่หนึ่งครับก็คือแผ่นไว้สำหรับเทียบ zero ศูนย์นะครับ ในกรณีที่เราจำลองโลหะที่ไม่มีสารเคลือบผิวนะครับ ต่อมาจะเป็นแผ่นฟอยล์ calibrate นะครับ ทั้งหมด ห้า ขนาดนะครับ จะมีในกลุ่มประมาณ ห้าสิบ ไมครอนนะครับ หนึ่งร้อย ไมครอนนะครับ สองร้อยห้าสิบ ไมครอน ห้าร้อย ไมครอนนะครับ แล้วก็ หนึ่งพัน ไมครอนนะครับ อ่าส่วนต่อมานะครับ เราจะทำการสาธิตนะครับ วิธีการใช้งานเครื่องเบื้องต้นนะครับ อ่าเริ่มแรกเราทำการเปิดเครื่องนะครับผม อ่าจากนั้นนะครับ เราเอาตัวเซ็นเซอร์นะครับขึ้นมานะครับอย่างนี้นะฮะ จากนั้นนะครับเราทำการเช็คว่าเครื่องมีความแม่นยำอยู่หรือเปล่านะครับ โดยการ จิ้มนะครับ หรือกดไปที่แผ่นนะครับ จะขึ้นมาว่าศูนย์นะครับ หน้าจออะไรขึ้นศูนย์หมายความว่า ตอนนี้ ตัวเครื่องวัดได้คือ โลหะอลูมิเนียมแผ่นนี้ครับยังไม่มีสารเคลือบนะครับ จากนั้นผมจะลองจำลองนะครับจำลองแผ่นฟอยล์ตัวนี้นะครับ ความหนานะครับอยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปดจุดหก ไมครอนนะครับผม จำลองว่าเคลือบอยู่บน ผิวชิ้นงานนะครับ จากนั้นเอาตัวเซ็นเซอร์นะครับ ไปทำการกดวัดนะครับผม นี่ครับกดวัด นี่ฮะ ตัวเครื่องขึ้นประมาณ สี่สิบแปดจุดห้า นะครับ แผ่นนี้คืออยู่ประมาณ สี่สิบแปดจุดหก ไมครอนนะครับ อ่าถือว่า อย่างเงี้ยหมายความว่าตัวเครื่องเรายังมีความแม่นยำในการวัดอยู่นะครับผม อ่าโอเคนะฮะ ส่วนงานนี้ก็เครื่องนี้นะครับก็เหมาะสำหรับการไปวัดความหนาของ สีนะครับที่พ่นอยู่บนไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นะครับ ตัวโลหะนะครับ ชิ้นส่วนแม่พิมพ์ชิ้นงานต่างๆของลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่อโลหะก็ดีนะครับ หรือในส่วนของงาน เกี่ยวกับชุบโลหะนะครับ หรือชุบอโลหะนะครับต่างๆนะครับ ก็สามารถนำเครื่องนี้ไปประยุกต์การใช้งานได้นะครับผม อ่านะครับ แล้วเราสามารถทำการเก็บข้อมูลหรือปริ้นข้อมูลผ่านตัวปรินเตอร์ตัวนี้ได้นะครับ อ่าโอเคครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างครับ ในตัวของตัวเครื่องตัวนี้นะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับที่ที่ชุดแรกที่เราซื้อมาเป็นรุ่นแบบโลหะที่แม่เหล็กไม่ดูดใช่ไหมครับ แต่เราสามารถเปลี่ยนเซ็นเซอร์นะครับ เป็นหัวเซ็นเซอร์ที่วัดบนโลหะที่แม่เหล็กดูดได้นะครับ เช่นเราต้องการวัดความหนาของสีที่เคลือบบนเหล็กนะครับ หรือ steel อะไรต่างๆครับ ที่แม่เหล็กดูดติดเนี่ยเราก็เปลี่ยนหัวเซ็นเซอร์หัวนี้แทนนะครับจะเป็นอีกหัวหนึ่งนะครับผม อ่าหมายความว่าเราซื้อแค่เครื่องเดียวนะครับ แล้วก็เลือกหัวเซ็นเซอร์ที่ชุดแรกนะครับ ที่ติดกับตัวเครื่องนะครับ ว่าจะเป็นโลหะประเภทไหน โลหะที่แม่เหล็กดูดติด หรือโลหะที่แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับ จากนั้นในอนาคตเราอยากจะซื้ออีกแบบหนึ่งมาใช้งาน เราสามารถซื้อเฉพาะเซ็นเซอร์เนี่ย มาต่อแยกชิ้นส่วนตรงนี้ได้นะครับผม อ่านะครับ ซื้อหนึ่งได้ถึงสองนะครับ ประมาณนี้ อ่าโอเคครับ อันนี้ก็คือเป็นการแนะนำสินค้านะครับ เครื่องวัดความหนาสารเคลือบผิวนะครับ แบรนด์ KEPLER Instrument นะครับ รุ่น KC-270 นะครับ อ่าเรียบร้อยครับผม อันนี้ ทางบริษัท SCMA นะครับ หรือ เอส ซี เอ็มอลีอันซ์ นะครับ ขอจบการนำเสนอสินค้าแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ